พบกับ Lucky Morning นะครับ ทุกๆวันอังคารพฤหัสเสาร์นะครับ เวลา เจ็ดโมงเช้านะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือ รวมภาพลายเส้นดอกบัวสวรรค์นะครับ เป็นหนังสือที่เส้นสวยมากเนี่ยยังไม่แกะเลยกะว่าจะมา unpack พร้อมๆกับทุกคนเลยนะครับ ก่อนอื่นจะไปรีวิวเนี่ยขออธิบายนะผู้ใหญ่ใจดีครับ Arity Book นะครับ ภาพหนังสือรวมลายเส้นดอกบัวสวรรค์นะราคา สี่ร้อยสี่สิบ บาท ของแถมจุกๆมี สาม อย่างนะ มีโปสการ์ดสามใบ สมุดเล่มเล็ก มินิโปสเตอร์นะที่คั่นหนังสือ หนึ่ง อันนะ หนังสือเล่มนี้เป็นการรวบรวมภาพประกอบการวาดเส้น เป็นเส้นเป็นหลักเลยนะครับ การวาดเส้นที่สามารถใช้เป็นขั้นตอนในการวาดสี หรืองานประกอบที่สมบูรณ์ได้ หนังสือเล่มนี้แบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับ เป็นส่วนของ The Building of Fishing Meng มีภาพประกอบจากการวาดเส้นสไตล์โบราณนะ Collection of Flower มีภาพประกอบการวาดเส้นของชุดและ Note of the Past Moon นะครับ ก็คือน่าจะเกี่ยวพระจันทร์เนาะ feel จีนๆ มีภาพประกอบลายเส้นประเภทแฟนตาซีด้วย มีตัว Flower เนี่ยนะแล้วก็มี Past Moon นะ แล้วก็มีแฟนตาซี มี สาม ส่วน ผลงานในเล่มสวยงามและฉลาด ผู้ชื่นชอบการวาดภาพสามารถคัดลอกศึกษาผลงานเอามา ref ได้ hard ref ได้ ตลอดจนชื่นชมสะสมได้ไอ้ผมว่าไอ้คำนี้น่าจะหมายถึงว่าไม่ได้แค่เอามา ref อะก๊อปปี้มาลงสีได้เลย เพราะว่ามันเขียนว่าคัดลอก มันมีหนังสือ art book หลายๆเล่มนะ จะมีอนุญาตไว้บอกว่าสามารถเอามาคัดลอกมาวาดมาลงสีได้เลย แล้วมีหนังสือ art book หลายเล่มนะที่เขาให้ reference มาแล้วบอกว่าเนี่ยก๊อปปี้ไปใช้ได้เลย มีนะมีเคยคุยกับอาจารย์ฟ้าอยู่ที่เป็นหัวหน้าวิชาภาพประกอบนะเขาจบญี่ปุ่นมาเลยนะ ผมก็บอกฮะมีด้วยเหรอ hard ref ก็ได้ trace ก็ได้เอามาแปะก็ยังได้เลยนะเอออย่างนั้นเลยนะมีนะ ดูหน้าตาก่อนประมาณนี้นะครับโอ้จัด art สวยมีภาพประกอบข้างในนะครับโอ้สวยงามเนาะเน้นแฟนตาซีนะเน้นความวิจิตรบอกว่าเลยภาพแบบนุ่มมาก ยังไม่รีวิวในเล่มเลยนะ ผมเห็นแค่ preview ที่ทาง Arity แปะมางามมากอะเส้นงามโอ้ยเยอะเยอะเยอะผมว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ธรรมดาเดี๋ยวเรามา unpack กันดีกว่านะจ๊ะ ปึ๊บจำนวนหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หน้า เป็นขนาด บี ห้า มีพิมพ์ลายตรงนี้ ปกแข็งแบบนี้อ่ะเอาไปตีหัวคนได้อ่ะหนังสือเล่มนี้ไม่มีตำหนิเลยอ่ะ เป็นภาษาจีนนะหนังสือภาษาจีน ไอ้พวกหนังสือเนี่ยที่มันเป็น art book เนี่ยภาษาอะไรซื้อๆไปเถอะไม่มีผลอะไรมากครับ เพราะว่าเรามาดูภาพเปิดมาข้างในมีอะไรบ้าง อ๋อนี่ไง เฮ้ยให้ว่ะนี่มีโปสการ์ดแถมอยู่ในเล่มได้ครบเลยเนี่ย นี่เอาไว้วาดรูปได้ สวยดิ งานวิจิตรมาก มีโปสการ์ดสามใบ ผมแจกไหมอยากได้กันไหมเอามาแจกได้นะ ผมไม่ค่อยเก็บพวกนี้นะ ใครอยากได้บอกแล้วเดี๋ยวจะไปแจกใน Lucky Morning เพิ่มนะมุ้ยมีอีกอันนึง อันนี้โคตรสวย <laughs> เป็นโปสการ์ดเหมือนกัน แปะดูได้เลยเพลินๆนะ ดูของแถมไปแล้วนะ รีวิวกันดีกว่านะครับ เปิดมาเป็นอย่างนี้ มีกระดาษคั่นนะ แข็งมาก ผมไม่รู้ว่าอาจารย์เขาชื่ออะไรอ่ะ เปิดมา เน้นเส้นครับ เห็นไม่ชัดขออภัยนะ ดูในจอเนี่ยสวยไม่เท่าดูของจริงนะ โอ้โห แบบผมว่ามาศึกษาเส้นได้นะ ความรู้สึกน่าจะจีนนะ กลิ่นจีนมาก ไม่จีนก็ญี่ปุ่นอ่ะ มีอยู่สองชาติเนี่ย สวยอลังการ บางทีเราดูภาพพวกเนี้ย เราจะมองว่ามันสวยใช่ไหมแต่ในฐานะนักวาดนะผมอยากให้ทุกคนสังเกตบางอย่างนะก็คือเรื่องของการแยก layout ของเส้นนะครับแล้วเราสังเกตได้ว่าเนี่ยเขาแยกเส้นเหมือนกันเลยก็คือเขาจะใช้ outline ครับแยกเห็นไหมส่วนไอ้สิ่งที่อยู่ข้างในเขาจะใช้เล็กๆผมไม่รู้ว่าเขาใช้ clip art ช่วยหรือเขาวาดด้วยมือเองนะมีความรู้สึกเส้นตรงมากอาจจะเป็นวาดเองผสมผสมกับ clip art นะแต่ที่แน่ๆคือ compose โคตรงามเส้นบางมากนะรีวิวนี่กล้องแทบมองไม่เห็นเลยนะเหมาๆมากน่ารัก detail มากจีนชอบวางเลยเอาเงี้ยวางบนๆเงี้ยแล้วเอื้อมลงมาเนี่ยคือบ้านผมเป็นครอบครัวคนจีนไอ้ art style เนี้ยผมจะเห็นบ่อยมากทั้งๆที่มันเป็น art style แบบไม่ใช่อยู่ในวัดจีนเลยนะผมเลยคิดว่าอันนี้น่าคนจีนแหละสไตล์ในญี่ปุ่นลูกผสมงด้านข้างนะครับหนังสือนี่ art สวยมากครับว่าเอาให้นักเรียนดูเพลินได้โอ้ยน่ารักจังเลยนะโอ้ยอย่างงี้ชอบผมชอบชุดแบบนี้ด้วยนะโอ้ยมี pattern ให้ดูด้วยเลยชอบชุดเนี้ยมันน่ารักอ่ะมันเหมือนสายเดี่ยวผสมชุดชุดชั้นในอ่ะนึกออกป่ะแบบชุดสไตล์จีนเนี่ยแล้วผมชอบชุดอ่ะมันมีโบยาวๆอันนี้น่าจะเป็นประยุกต์นะไอ้กระโปรงพองๆเนี่ยในจีนไม่มีหรอกแต่อันนี้มีผสมกันเอาลายสวยเนาะสังเกตไหมงานเอาลายมี pattern ชุดให้ดูด้วยมี breakdown มาให้ดูนะดีจังเลยเอามา ref ได้เนี่ยเอามาฝึกวาดตัวละครนะเขาบอกว่าผู้หญิงจีนต้องขาใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกว่าคลอดลูกง่ายคนจีนเขาเรียกว่าลูกดกคนจีนชอบวาดขาใหญ่ๆญี่ปุ่นอ่ะชอบวาดขาเล็กๆมีจีบีด้วยยิ้มเป็นตัวยูเลยจีบีเยอะเชียวกระดาษอ่ะเป็นกระดาษแบบถนอมสายตาออกเหลืองๆนิดๆเนี่ยนะดูแล้วสบายตามากเฮ้ยผมว่าผมชอบหนังสือเล่มนี้มากกว่าจีคินฮะผมมันไม่ได้ชอบลายเส้นแบบนี้นะส่วนตัวผมเฉยๆแต่ผมอะชอบอารมณ์แบบเป็น character นะพูดง่ายคือเล่มนี้มัน ref ชุดจีนที่ดีมากถ้าซื้อมาใช้วาดการ์ตูนจีนๆนะครับไม่รู้นะว่าคนเดียวกันหมดป่ะนะแต่เส้นคล้ายๆกันวางภาพดีนะจัดแค่นี้สวยเลยมีสองตัวละครโอ้น่ารักในนี้รู้สึกจะไม่มีผู้ชายมั้งเนี่ยเป็นผู้หญิงล้วนนะครับโอ้เส้นนี้เจ๋งว่ะดูดิเสียดายคนตรงกลางนะคนตรงกลางหน้าพอดีเล่มนี้แบบจำนวนหน้าเยอะนะแล้วก็ dynamic เส้นสวยมากเลยอะเส้นดูทรงพลังมากเลยอะมุมเล่นยากนะจอมยุทธนี่ผู้ชายป่ะผู้ชายหน้าสวย อ๋อใช่เขาบอกว่าจะมี Fantasy ด้วยเนาะนี่ไง Fantasy ประมาณหกสิบกว่าหน้าเนี่ยจะเป็นจีนหมดเลยนอกนั้นจะเป็น Fantasy โอ้สวยเนี่ยภาพที่อยู่หน้าปกนะเขาจะมีเกณฑ์ที่จะเลือกภาพภาพหนึ่งไปอยู่ในหน้าปกอะเพราะว่าหลายๆภาพอยู่ในหน้าปกได้อย่างภาพเนี้ยอยู่หน้าปกได้แต่ผมคิดว่าเขาเลือกภาพเนี้ยเพราะว่าดูมีเสน่ห์ดูเข้า concept กับดอกบัวสวรรค์ให้ความรู้สึกแบบดื่มด่ำวันนี้ก็คือปกได้นะโหจัดวางเก่งว่ะเราเอามาเป็นแบบในการจัดวางได้นะครับชุดก็สวยโมอลังการผมว่าเล่มนี้คุ้มว่ะสี่ร้อยสี่สิบผมเสพเส้นได้เยอะมากเลยอ่ะผมสุดๆอือหือดูการเล่นเงาเขาอันนี้จะเป็นแบบการเล่นแบบมุมทิ้งหมึกไว้เป็นมุมๆสังเกตได้ง่ายนะตามมุมตามจุดเนี่ยแล้วไอ้พวกนี้มันเป็นการเล่นแสงเงาของเส้นโดยที่เราไม่ต้องแรงเงาคือถ้านักวาดระดับเก่งจัดๆอ่ะจะชอบเล่นแบบเนี้ยเล่นจุดมันทำให้ภาพมันดูมีจุดสนใจเต็มไปหมดเลยนี่เส้นดินสอใครชอบงานเส้นดินสอก็เลียนแบบเทคนิคได้นะการทำ outline นะการแรงเงาบางส่วนงานพวกนี้จะสวยต่อเมื่อเราจะต้องรู้ value ของการใช้ดินสอ สอง บี สี่ บี เอช บี พวกนี้นะต้องเข้าใจ character ดินสออันนี้ผมเดานะนักวาดท่านนี้น่าใช้ดินสอหลายอันอยู่ถ้าใช้อันเดียวก็ขออภัยแล้วกันแต่ปกติอะถ้าเกิดใช้ดินสอหลายอันนะเอาเป็นว่าเราไม่ต้องคิดถึงนักวาดท่านนี้ก็ได้ครับเราคิดถึงใครก็ตามที่จะวาดภาพสไตล์นี้นะควรจะมีดินสอไว้สามด้ามนะ อาจจะดินสอที่เป็น อี อี อ่ะสักด้ามหนึ่งไว้สำหรับแรงเงาหรืออะไรพวกนี้แล้วก็ดินสอกดที่มันเป็นหัวเล็กๆ ศูนย์จุดศูนย์สาม เงี้ยไส้เล็กๆอะไรเงี้ยไส้ที่มันเป็นแบบมี เอช บี อันนึง สอง บี อันนึง สี่ บี ศูนย์จุดห้า จะเจอ สี่ บี ง่ายนะแล้วก็ ศูนย์จุดเก้า ดินสอกดปกติผมจะมี ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเก้า ไอ้พวก อี อี ผมไม่เคยใช้นะต้องบอกไว้ก่อนถ้ามีหลายๆอันน่ะแล้วเอามาทำอย่างเงี้ยสนุกมากเลยเพราะว่าเราเงาจุดเล็กๆอ่ะดวงตาที่มันเล็กๆเนี่ยเราใช้ดินสอ ศูนย์จุดสาม เนี่ยระบายในการเขียนได้ง่ายขึ้นใครที่ใช้ดินสอนี้แนะนำนะเดี๋ยวขอเปิดให้ดูหน่อยดีกว่านะไอ้ดินสอที่ว่าเป็นยังไงดินสอ อี อี ก่อน อี อี ก็เป็นดินสอที่พวก drawing ใช้กันอ่ะเขาจะพยายามแบบเหลาให้มันหัวยาวๆอย่างเงี้ยนะแต่ข้อเสียคือโคตรเลอะมืออ่ะบอกไว้เลยนะต่อให้คุณเก่งแค่ไหนก็ตามมือคุณดำปิดปีแน่นอนเป็นดินสอที่แบบทำได้ทุกอย่างเลยทั้งลายเงาเส้นแบบกะน้ำหนักมันเป็นดินสอที่วัดมือคุณปล่อยบางปล่อยเข้มได้เก่งแค่ไหนนะชอบใช้ดินสอกด ศูนย์จุดสาม นี่ไล่อย่างนี้เลยนะดินสอกด ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเก้า พอมันเป็น หนึ่งจุดสาม นี่ผมไม่เคยเห็นนะใช้สูงสุด ศูนย์จุดเก้า โอ้นี่มีขายทุกหัวเลยว่ะผมว่า สามจุดศูนย์ น่าสนใจว่ะถ้าคุณเอาวาดรูปแบบเมื่อกี้นะคุณมีทุกอันเลยก็ได้นะเนี่ยวางอย่างเงี้ยนะแล้วคุณก็มาระบายเป็นจุดจุดไหนเล็กๆก็ใช้เล็กๆผมไม่เคยเห็น หนึ่งจุดสาม สองจุดศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ มาก่อนหรือจะมีแหละแต่ผมไม่ได้ไปเดินดูเองก็ได้นะประมาณนี้ปกติจะใช้กันเท่านี้ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด แล้ว ศูนย์จุดเก้า เออหาได้ทั่วไปอ่ะถ้าเกิดคุณซื้อดินสอกดนะให้ซื้อมาทุกอันเลยถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจซื้อทุกอันนะคุณต้องซื้อ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า แล้วก็ข้ามมา ศูนย์จุดเก้า เลยก็ได้หรือสามอันนี้ก็ได้หาง่ายแล้วก็ไอ้ ศูนย์จุดเก้า เริ่มหายากแล้วอันนี้กลับมาพูดเรื่องดินสอเนาะอ่ะกลับมาพูดเรื่องเดิมนะครับผมพูดจริงๆนะคนที่วาดรูปอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยหรือจะเห็นด้วยก็แล้วแต่นะปกติอาจารย์จะไม่ค่อยใช้ อี อี กันหรอกนะเขาน่าจะใช้ดินสออื่นมากกว่านะที่มันสะอาดมือกว่านี้ผมเห็นหลายๆคนนะเขาจะพกกล่องเหล็กข้างในเปิดมาปุ๊บมันจะมีดินสอหลายๆแท่งอ่ะผมว่าน่าจะอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราพก อี อี นะมันจะยากมากที่จะวาดภาพนี้เสร็จโดยที่ไม่เปลอะจริงๆอย่างเงี้ยพกดินสอสักสามแท่งก็ได้นะเอามาฝึกงานบางเส้นบางดินสอมีข้อดีคือมันผ่อนมือได้ง่ายกว่าปากกาปากกามีน้ำหนักเส้นเหมือนกันแต่ดินสอมันมี opacity ของเส้นน่ะนึกออกไหมมันมี fading ของเส้นน่ะก็คือมันกดบางมันออกมาเบาแต่ปากกากดบางแค่ไหนนะมันก็ออกมาเข้มแค่ว่ามันเส้นหนากับบางเฉยดินสอมันให้ความรู้สึกมี value ของการวาดที่มีเสน่ห์กว่าข้อเสียดินสออย่างคือมันไม่ค่อยคมนะดังนั้นถ้าจะใช้ดินสอก็ต้องใช้ดินสอที่มันเข้มๆหน่อยประมาณ สี่ บี เงี้ยโอ้โหโคตรสวยอะงานยาวๆเลยตัวละครอันนี้ผู้หญิงน่าชอบเส้นหนาๆเงี้ยลงสีง่ายเส้นบางๆลงสีแล้วเส้นมันหายอะอย่างเงี้ยอิ่มมากนะเห็นหลายๆอันใช้คอมทำอย่างเนี้ยเงี้ยใช้คอมแล้วก็ใช้สองข้างเท่ากันด้วยใช้แบบเขาเรียกว่า self symmetry อลังการเวอร์ Alice in Wonderland เนี่ย Fantasy ตีความได้แบบอลังการมากฉูดฉาดมากอันนี้ Snow White อันนี้อลิสอันนี้ซินเดอเรลล่าอันนี้อะไรปีเตอร์แพนป่ะเจ้าหญิงนิทราป่ะมีปราสาทข้างหลังโอ้โหชุดโรลิโกธิก detail จ๋าๆเลยเฮ้ยนี่มัน Dragon Nest นี่ว่ะตัวละครนี้ผมชอบอาเคมิส art เกมก็มาอันนี้เล่มที่สองนะที่ตอกย้ำว่าเวลาวาดรูปให้ดูแพงครับเน้นเอาลายขอบคมๆไม่ต้องหนามากนะขอคมๆพอหนาๆนะข้างในบางๆเนี่ยในภาพจะดูแพงบอกไว้เลยใครที่หาเทคนิคในการวาดภาพแบบให้มันแตกต่างนะนะใครใช้ดินสอวาดอ่ะปากกาก็ได้นะเวลาคุณวาดข้างในมันจะบางขอบเอาลายเนี่ยให้คมๆนะครับคุณรู้แค่นี้พอเลยคุณจะเก่งกว่าคนวาดดินสอทั่วไปอ่ะ step หนึ่งนะบางคนใช้ดินสอวาดนะกับคนที่รู้เทคนิคประมาณเนี้ยนี่มันเทคนิคนะในการทำให้มันภาพดูโดดเด่นเนาะ งานดูแพงมาทันทีเลยเล่มนี้ดินสออิ่มๆอ่ะแล้วจำนวนหน้าเยอะด้วยนะอารมณ์เหมือนกับไปเปิดสมุดภาพของอาจารย์ดูอ่ะบางอันก็ไม่เหมาะลงสีอย่างเงี้ยไม่เหมาะลงสีเท่าไหร่ อันเนี้ยลงสียากมีแรงเงาอะไรโอ้ dynamic พวกนี้งานสไตล์นี้แสดงฝีมือมากๆเลยนะภาพที่ไม่ได้ใส่ detail อะไรมาให้เห็นอารมณ์ความรู้สึกของตัวละคร emotion มันไม่รู้ว่าเรียกว่าแนวอะไรนะโหนุ่มมากไหลอ่ะเห็นนิ้วผมไหมเส้นไหลมากงานเดือดมากนะวาดได้ขนาดเนี้ยเราก็จับไปด้วยท้องฟ้าครับเป็นแบบขุยๆสีขาวอ่ะท้อนแสงมานะเห็นไหมอ่ะหมดแล้วหนังสือรวมภาพลายเส้นดอกบัวสวรรค์โหสมชื่อเลยดอกบัวสวรรค์ให้ความรู้สึกเหมือนกับเราดูอะไรที่มันเป็นเทพเป็นเซียนเป็นจอมยุทธภาพแต่ละภาพดูเบาสบายอลังการนะ Fantasy เป็นหนังสือที่นะผมว่าคุ้มมันเป็นหนังสือที่อิ่มมากอ่ะโอเคสำหรับการรีวิวหนังสือดอกบัวสวรรค์นะครับก็ราคา สี่ร้อยสี่สิบ ไปตามกันได้นะหนังสือเล่มนี้วิธีใช้งานไม่มีอะไรครับก็กางมาวาดตามก็ได้นะสแกนไปลงสีก็ได้เขาให้นะอย่างที่ Arity เขาบอกสร้างมาสำหรับให้สามารถที่จะ copy มาลงสีฝึกวาดอยู่แล้วนอกนั้นก็เป็น reference ได้ตัวครูออมเองนะอยากให้ทุกคนนะได้รับจากหนังสือเล่มนี้คือเรื่องของการทำน้ำหนักเส้นครับเลียนแบบน้ำหนักเส้นในการทำ outline ผมอยากให้สังเกตพวกนี้มากๆเลยถ้าคุณอยากจะให้งานคุณดูแพงอ่ะคุณดูพวก outline พวกนี้แล้วคุณ copy ความรู้สึกนี้ออกมาครับ value ของการใช้ดินสอพวกนี้ผมว่าอันเนี้ยทำให้คุณอ่ะได้ประโยชน์มากกว่าเอาไปลงสีอีกนะ
Okay.
เออเพราะว่าคุณจะมีลายเส้นที่โคตรแพงไปแล้วนะครับสวัสดีจ้าทุกคน